สวัสดีครับ
ธงชาติ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ
นายกก็ดูนี่
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็นมาจากรายการวิทยุชื่อดังวงหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
ถ่ายรูปด้วยหน่อย
แล้วต่อมาก็ตั้งวงดนตรีขึ้นมา
อันดับแรกก็ขอบคุณเจ้าของบ้านครับ เอฟ ซีแฟนคลับ
คณะเพชรพินทอง
เพิ่นเอื้อเฟื้อสถานที่ให้จอดรถครับ สะดวกสบายครับ
ได้มานำมนกน้อย
ครับ ขอบคุณหลาย
นะ
ๆเด้อครับ
ไปเข้าอยู่ในวงในที่สุด
ถ่ายถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
คนยางชุมน้อยคนศรีสะเกษก็ดังมาตั้งแต่สมัยโน้นและดังเป็นเวลาหลายปีนะครับ ทีนี้มาตอนหลังนี้ก็คุณ
ถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน
หนุ่งหนิงนะ
ปีที่แล้วก็มาปีแรก
คนศรีสะเกษเช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้มาปีที่สองแล้วครับ
เด็กน้อยผู้น่ารักแล้วก็ขึ้นเสียง
ปีที่แล้วก็
เป็นศิลปินมาตั้งแต่น้อย
อยู่ นี่แหละครับหม้องเก่านี่ครับ
แล้วหัวหน้าวง
บ้านขวาว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นว่า ลูกคนนี้เป็นผู้ที่ มี มีความเป็นศิลปินในตัวก็เลยนำเข้ามาในที่สุดก็โด่งดังเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปิน สาวน้อยหนุ่งหนิงเพชรบ้านแพงคืนนี้แต่มาทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมก็ คนศรีสะเกษแล้วนี่ละวะนะ จะร่วมกันนะครับนี่คือความสามารถ ของคนอีสานบ้านเรา เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนี่ย ถ้า หมอลำไปเล่นอยู่ในภาคกลางหรือภาคอื่นนี่ เขาจะพูดถูกว่า อีสานนี่หมอลำนะแต่เดี๋ยวนี้ เป็นรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในภาคกลางนี่นะครับ ใครที่รำไม่เป็นแสดงว่าตกคุก
เดี๋ยวไปดับเครื่องรถก่อน
คนลาวคนไทยเดี๋ยวนี้ยิ่งคนไทยแล้วต้องรำเป็นท่านจะเห็นว่า ในรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนรุ่นไหนก็ตามแต่เห็นว่ามีนักแสดงที่พยายามที่จะรำเลียนแบบพี่น้องลูกหลานชาวอีสานบ้านเรา เด้อนี่ของดีบ้านเราเด้อ อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษนะ
เอามานี่กัน เอาสูตรมานี่กันนะ เดี๋ยวค่อยมาเอาอันของเฮ็ดมาไล่ก็ได้
บ่มีหยังอีกตัว ตะกร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามแม่หน่อยก่อน
ครับขอประชาสัมพันธ์เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับได้
เดี๋ยวรอแม่หน่อยก่อน
มาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามา ในบริเวณวัดของเราครับขณะนี้ก็
รถรถรถ
สถานที่ก็พร้อมนะครับพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเวลาก็ทำเลื่อนประมาณทุกที่นะครับ เข้าสู่ใน
เบิดแล้ว
บนโบราณครับคณะไงครับ ครับ
เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
คณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มา
หม้องจอด
ฉลองฉลองหอระฆัง
พอดีเลยครับ ถ้าบ่มีหม้องจอดนี่ก็สิได้วนหาอีก
ของ วัดบ้านขวาน้อยของเฮาในปีนี้ครับ
หลายรอบอยู่
พ่อแม่พี่น้องครับจะผู้ที่อยู่ทั้งบ้านก็ เตรียมตัวนะครับเด้ออาบน้ำอาบใน ออกมาวัดครับเมื่อเบิ่งครับ ครับ
ตัวนี้เป็นรูป ไว้ให้
เมื่อลูกหลานของเฮาที่จะแสดงให้เฮาได้เบิ่งได้ชมครับ
แจก FC แฟนคลับ
ทั้งทั้งล่ำทั้งฟ้อนทั้ง ร้องทั้งล่ำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เก้าบ่จ๊ะ
ครับ จะได้ชมกันอยู่แล้วอย่างสุใจครับ นอกจากนั้นก็เบิ่งเมื่อล่ำ
ว่าให้เพิ่นอีกว่ามื้อปีปีที่แล้วล่ะก็ได้จับแม่นบ่
เมื่อยกับกับ
แม่นปีที่แล้วก็จับอยู่นี่ล่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเฮาก็ได้นะครับเป็น
แม่ฮักแม่ฮักต้องซื้ออัน
นำอาหารมาเพื่อที่จะ
บัตรบัตรอันนี้นะ
จำหน่ายนะครับเพื่อให้
สลาก อุ้ยเขาเอิ้นว่าหยังอะ
สมาชิกของเฮานะครับ ที่มาชมหมอลำนะครับ
เพื่อเฮาได้งู
เหน็ดเหนื่อยจากในการดูและการชมปฏิญญาบทนะครับ
ไม่ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ก็ คงจะไป ซื้ออาหารนะครับบ่ว่าจะเป็น
พี่น้องสำหรับพ่อพ่อแม่ FC ที่ อยากให้หล้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอิหยังที่ว่าที่มันมีชีวิตนั่น
ของหวานของข้าวนะครับหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมนะครับ
คือว่าหล้าอยากบอกว่า
ที่จะให้เฮาได้
หล้าบ่อยากได้แล้วเพราะหยัง
ดื่มได้กินกันนะครับ
หล้าน่ะในใจนั่นหล้าก็ว่ามันตารัก
พ่อแม่พี่น้องครับแต่มื้อแรกนี่จะถือว่าสำคัญมากครับ
มันอันนี้อยู่ แต่ว่าบัดเทื่อ ได้มาทีแรกนั่นเราก็ว่ามันงามมันตารักคือว่าเนาะ แล้วเทื่อ น้องอยู่นำเราบ่ได้โดน คือมื้อนี้วาสนา วาสนาก็ได้ไปจากหล้าแล้ว
ครับ
เพราะว่า หล้าบ่เห็นหล้าบ่รู้ว่า
ซอยการไปประชาสัมพันธ์เน่ากับซอยกัน
อันนั้นมันไปคล้องน้องจั่งใดน้องก็เลยอันนั้น ดิ้น ตาย
ครับ ก็คือของมีชีวิตบ่อยากอันนี้นะครับ
แม่นหล้าบ่อยากได้มาเลี้ยงเวลาจากหล้าผูกพันแหม
บ่มีเวลานำนะครับ เพราะว่าบ่ได้อยู่กับหม้อง
บ่แม่นว่าหล้าบ่อยากได้เลย
ไปเรื่อยเรื่อย
หล้าได้มาแล้วมันผูกพัน หล้าก็ย้านแบบเวลาจากไป เฮ็ดจั่งใดหล้าก็เฮ็ดใจบ่ได้แหม
หลายมือนะครับเป็นปีนอดมานี่นะครับเป็นคืนสุดท้าย นะครับพี่น้อง ก็ ขออนุญาตใส่เสียงพนักงานเด้อนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับที่ อ่าจะเข้า ที่ได้มาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญ ของคืนนี้ นะครับในงานบุญ กลุ่มเขา วัด
อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ แปะโทรศัพท์ได้ ต้องเส้นหนาบ่แม่นบ่แกะออก เพราะว่าเพิ่นแกะ
กับข้าวตัวห้างนะครับก็คือว่า
เพิ่นแกะข้างหลัง เพิ่นแกะออก
มันเป็นคณะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อคืน ครับเมื่อคืนเป็น ศิลปินผู้ไทย
อย่าทำหายนะลูกนะมัดดีๆยังไม่ได้กินเลย
นะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับไปยัง คณะหมอลำ นะครับขออนุญาตประกาศตามเสียง ทางสายไฟนะคร เพราะว่า เฝ้าเขามาซะ นะครับกับมากับมาล่ำกับเฝ้าเขามานะครับ แต่เฝ้าเขามา เพราะว่าอย่างเพราะว่า ทางกรรมการขายบัตร ลำประตูเบิ้งยากนะครับ คนนี้ก็ว่ามากับหมอลำ คนนั้นก็ว่ามากับหมอลำ
ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ สองสองอย่างมาดูกันนะครับพี่น้อง
บรรยากาศแบบงานวัด
เฝ้าเขามานะครับ เอาขอคุณเมื่อนะครับพี่น้องเราก็เบิ้งใส่กันนะครับ เอาเนาะ อ่าทางนั้นก็ว่ามากับหมอลำทางนี้ก็ว่ามากับหมอลำ แต่ถ้าคนเงินคนเจ้าที่มาหัวมัดที่นาหัวมัดทุกคน นะครับหมู่คนต่างหมู่บ้านต่างจังหวัด นะครับมาพอกันกับเบิ้งเมื่อนะครับพี่น้อง ขอเพื่อนละเมื่อนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นผู้สุดท้ายนะครับในการจัดงานบุญประจำปี บุญคุ้มเข้า นะครับ กับทางวัดน้อยของเฮา พี่น้องอยากมามาบริจาคทำบุญ มาเก็บทองความประจำวันเกิดนะครับมา อ่า ตักบาตรยาแก้นะครับกัน มาเด้อพี่น้องมีข้อแจ้งนะครับทางกรรมการเท่ากัน อ่า เปิดนะครับอาจารย์พี่น้องมาบริจาคครบไปพ่อจากออกเสียงครอบครัว นะครับทางไปทางมากับมาใส่กันเด้อนะครับมาทำบุญน้ำกัน พี่นาได้พี่น้องก็ถึงนี่นะครับพี่นา พี่นาคาดการว่า เดือนกุมภา เดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แต่ก็จะเป็นเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับด้วยปีหน้านะครับก็คือมีงานในเกิดขึ้น นะครับปีนี้ เมื่อนี้ที่นี่นะครับเป็นผู้สุดท้าย นะครับเป็นเป็นผู้สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่พี่น้องเข้ามา เดินมาแล้วมาขึ้นกับ มวนนะครับมวนอยู่ นะครับมื่อนี้มวนขึ้นขึ้นอีก เอานะครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องก็คือเป็นเพื่อนครับเป็น นักบอลลำนะครับก็ถือว่าเป็นคณะอีกคณะหนึ่ง นะครับที่ ติดหนึ่งในสิบ อันดับของประเทศไทย นะครับเป็นหมอลำที่มีพี่น้องทั่วประเทศติดตาม นะครับก็ถือว่า วัดของเราจัดงานบุญประจำปีขึ้น อย่างยิ่งใหญ่ นะครับก็ถือว่าใน ของเขตประเทศไทยได้ที่หน่อยเฮามีสองวัดนะครับจัดงานอยู่ นะครับคือวัด น้อย และก็วัดน้อย นะครับก็ถือว่า
นี่เดี๋ยวทางเก่าเอาปีที่แล้วก็เข้ามานี่นะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ